สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ปกครองนิดาเจียนวานิชค่ะ เออ กิจการส่วนตัวทำน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รับใช้ในพันธกิจของพระเจ้า อย่างเช่น เป็นประธานคณะสตรีภาคเจ็ดแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นประธาน คณะสตรีคริสตจักรสะพานเหลือง และก็ เป็นอุปนายกหนึ่งของสหพันธ์สมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ แห่งประเทศไทย แล้วเป็น ประธานศูนย์ฝึกอบรมปราณบุรีแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นกรรมการบ้านพักกรุงเทพคริสเตียน คือศาลาแดงเกสต์เฮาส์ และก็ยังมีร่วมพันธกิจ ในสมาคมในองค์กร การกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับได้ว่าเกิดใน ครอบครัวคริสเตียน คือตั้งแต่คุณทวด ก็เป็นคริสเตียนรุ่นแรกที่ประเทศจีนค่ะ และคุณปู่ก็ ก็เป็นผู้ปกครองที่คริสตจักรจีน ช่วงหลังคุณปู่ก็ ก็รู้สึกว่า ต้องมาอยู่เมืองไทย กลัว ประเทศจีนจะไม่สงบ ก็เลย ตัดสินใจขายคลินิกสองแห่งที่ประเทศจีน ขายที่ดินแล้วก็พา ลูกๆมาอยู่ประเทศไทย ฉะนั้นพวกเราก็เกิดใน ประเทศไทย เกิดที่กรุงเทพค่ะ คือตั้งแต่เด็กก็ถูกปลูกฝัง จากคุณปู่คุณพ่อคุณแม่ พาไปที่โบสถ์ทุกอาทิตย์ แล้วก็เรียนระวี แล้วก็ได้เห็นถึงผู้ปกครองในโบสถ์มาสอนพระคัมภีร์ แล้วรู้สึก ชื่นชมว่าพวกเขา ทำงานเพื่อพระเจ้าอย่างทุ่มเท แล้วคุณพ่อก็เป็นแบบอย่างที่ดี คุณพ่อเป็นผู้ปกครองที่คริสตจักรสะพานเหลือง เป็นเหรัญญิก แล้วก็ เคยมีช่วงหนึ่ง เป็นประธานธรรมกิจคริสตจักรสะพานเหลือง ก็เลยทำให้ ตั้งแต่เด็กๆก็รู้สึกว่า เราจะต้อง รับใช้พระเจ้าในพันธกิจเพื่อทดแทนพระคุณอันใหญ่หลวงของ องค์พระเยซูคริสต์ ชอบฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ทรง ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า ข้อนี้คือทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่า พระเจ้าจะทรงเสริมกำลังให้กับเรา พระเจ้าจะทรงนำเรา ทำให้เรารู้สึก มีความกล้ามีความเชื่อมั่นในการที่จะ ปฏิบัติภาระหน้าที่ บางครั้งเราก็เจอปัญหา โดยเฉพาะช่วงที่สามีเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้เรารู้สึกว่าตั้งตัว ไม่ติดไม่ได้เตรียมใจไว้ รู้สึกโศกเศร้ามาก ยังก็จะเป็นบ้า แต่โดยที่ว่า เราได้ถูกปลูกฝังความเชื่อตั้งแต่เด็กๆเราก็อธิษฐานมอบไว้กับพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานว่า ขอพระเจ้า ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกเป็นกำลัง และพระเจ้าจะทรงให้เรารู้สึก เข้มแข็งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเรารู้ว่า เรายังมีภาระหน้าที่อีกมากมายเราจะอ่อนแอไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าว่า เราก็สามารถที่จะ ยืนหยัด แล้วก็ปฏิบัติภาระหน้าที่ของตน ได้อย่างปกติ เราเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงใช้ผู้หญิงมากเราสามารถที่จะดูได้ ตัวอย่างจากในพระคัมภีร์ว่าในพระคัมภีร์นั้นเรารู้สึกว่าพระเจ้า ทรงรักสตรีมากทรงใช้สตรี อย่างมากมายเพราะว่าสตรีมี คุณสมบัติพิเศษคือ รอบคอบละเอียดอ่อนโยน แล้วก็มีความ กระตือรือร้น แล้วเราจะเห็นได้จากว่าคณะสตรีของแต่ละคริสตจักรก็มีความเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจกันรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการ บริการจัดดอกไม้หรือว่าเป็นฝ่ายต้อนรับหรือเยี่ยมเยียนหรือ ให้คำหนุนใจแก่ผู้ที่ มีความยากลำบากเราเชื่อว่า โดยธรรมชาติสตรีเป็น เพศแม่จะมีความรัก ความเอาใจใส่ต่อผู้อื่นอยู่แล้วก็คิดว่าสามารถที่จะรับใช้ในบทบาทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมเยียนการหนุนใจ การให้บริการในการ เช่น อย่างที่คณะสตรีคริสตจักรสะพานเหลืองก็เมื่อสมาชิก มีพิธีแต่งงานหรือว่ามีพิธีไว้อาลัยเนี่ย คณะสตรีจะจัดดอกไม้ตกแต่งสถานที่ให้ดู มีความสวยงาม แล้วทำให้บรรยากาศดี แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าสตรี ได้มีความเอาใจใส่มีความเห็นอกเห็นใจ ก็ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าทรงประทานให้สตรีมีคุณสมบัติเหล่านี้สามารถที่จะรับใช้ในพันธกิจต่างๆที่พระเจ้ามอบหมายให้ เราก็อยากจะหนุนใจแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ว่า เรารับใช้พระเจ้า เราจะ รู้สึกว่ายิ่งรับใช้ยิ่งมีกำลัง เราจะมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงนำเราขอให้เรา ที่จะยินดีถวายตัวให้พระเจ้าใช้ ถึงแม้เรารู้สึกว่า ความสามารถหรือสติปัญญา ของมนุษย์มีขอบเขตมีจำกัด แต่ว่าเมื่อเรายินดีให้พระเจ้าใช้เราแล้ว พระเจ้าจะทรงประทานสติปัญญาให้ทรงประทานกำลังให้ บางครั้งเราจะรู้สึกแปลกใจในตัวเองว่าเอ๊ะ สิ่งนี้เราถือว่า เกินความสามารถทำไมเราสามารถทำได้ดีทำได้สำเร็จ นี่คือ พระคุณของพระเจ้าการทรงนำของพระเจ้า และเราต้อง คิดอยู่เสมอว่า เราอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองอย่างที่พระคัมภีร์สอนเรา เราอย่าถือว่าตัวเอง มีความสามารถทุกอย่าง ที่เราทำได้นั้น คือความสามารถของเราเอง เพราะว่าคนเรา ถ้ารู้สึก หยิ่งยโสเมื่อไหร่ ก็จะ ประสบกับความพ่ายแพ้ เพราะว่า พระเจ้า ทรงพอพระทัยผู้ที่ถ่อมใจ ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความตั้งใจจริง มีความรับใช้ด้วย ความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อนี้จะ ทำให้เราได้รับการโปรดปรานจากพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเรา ไม่ว่าพันธกิจที่เราทำอยู่นั้น จะเป็นพันธกิจใดขอให้เป็นพันธกิจที่ ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ถ้าเรา ตั้งใจรับใช้พระเจ้าแล้ว เราจะไป ให้หนุนใจผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยาก ผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเช่นสึนามิเช่นอุทกภัย หรือว่า ภัยอย่างอื่นเราสามารถที่จะ สำแดงความรักความเมตตาของพระเจ้าไปดูแลเขาไปให้การหนุนใจให้กำลังใจเขา ให้สิ่งของให้สิ่งที่เขาขาดอยู่ ก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เขาประทับใจ เราก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ให้พระกิตติคุณนั้นไปถึงพวกเขา ให้พวกเขามีโอกาสที่จะ รับพระคุณความรอดของพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอหนุนใจว่า สิ่งที่เรารับใช้พระเจ้านั้นจะไม่สูญเปล่าเพราะอย่างน้อย เราจะมีความภาคภูมิใจว่าพระเจ้าให้มา ให้เราเกิดมาในโลกนี้เราสามารถ ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินเกิด ทำประโยชน์ให้กับมนุษย์ ร่วมโลก สิ่งนี้เป็นสิ่งประเสริฐ เพราะว่าเราต้องคิดว่าบางคนเพิ่งเกิดมา ลืมตาดูโลกไม่เท่าไหร่ ก็ต้องเสียชีวิตไป เราต้องขอบคุณพระเจ้าว่า พระเจ้าทรงให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็เพื่อ ให้เรามีโอกาส ที่จะ ทำสิ่งดี เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และทดแทน พระคุณอันใหญ่หลวงของพระเจ้าที่มีต่อเรา นิมิตของเราคืออยากจะว่าเรามีโอกาสหนุนใจคนหนุ่มสาว ถือว่าคนหนุ่มสาวนี่เป็นอนาคต ของคริสตจักรขององค์กรต่างๆ คือเท่าที่สังเกตดู ในสมัยนี้ องค์กรหรือสถาบันต่างๆสิ่งที่ เป็นปัญหาก็คือ กลัวว่าจะขาดคนรับช่วง เพราะคนหนุ่มสาวบางคนเขาก็ บอกว่าเขาไม่ว่างเขาต้องเรียนเขาต้องหาเงินเลี้ยงชีพ การที่จะให้เขามา เสียเวลามา รับใช้พระเจ้าในพันธกิจต่างๆเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาไม่มีเวลา สิ่งนี้คงจะต้อง ช่วยกัน ให้กำลังใจ ช่วยกัน ปลูกฝังให้เขารู้ว่า ถ้าเราจะรับใช้พระเจ้า เราสามารถที่จะแบ่งเวลาได้ ถ้าเราสามารถจัดสรรเวลาก็ถือว่า เราเป็น ผู้ที่มีชัยชนะเพราะเราสามารถที่จะ จัดเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถที่จะทำให้ตนเองนั้น ทำหน้าที่อย่างไม่บกพร่อง แต่บางครั้งอาจจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัว เพราะว่าถ้าเราเอาเวลาที่จะไป ดูหนังดูละครไปเที่ยว ไปหาความสำราญต่างๆเราจัดเวลาออกมาส่วนหนึ่งเพื่อเราจะใช้เวลานั้น เป็นพระพรสำหรับผู้อื่นเราจะรู้สึก เป็นสิ่งที่มีค่ากับตัวเราเองมากและก็เป็นสิ่งที่ มีค่าสำหรับผู้อื่น ก็คิดว่า ถ้าคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ได้เห็นถึง ความสำคัญที่จะ แบ่งเวลา ช่วยผู้อื่นนั่นนะ ก็จะเป็นสิ่งที่ ดีมากแล้วก็จะ หมดปัญหาในการที่ว่าขาดแคลน ขาดแคลนผู้รับช่วง ในองค์กรในคริสตจักรใน สถาบันต่างๆ